มากันที่เรื่องราวแรกกันก่อนค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ โดยคณะทรัพยากรธรรมชาติได้ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็ได้มีการทำ MOU โครงการความร่วมมือทางวิชาการในโครงการพัฒนาระบบการเกษตรแบบแม่นยำค่ะ โดยวันนี้ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือระหว่างคณะทรัพยากรธรรมชาติ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในโครงการความร่วมมือทางวิชาการ โครงการพัฒนาระบบการเกษตรแบบแม่นยำ ซึ่งเป็นหนึ่งในการพัฒนาการเกษตรไทยสู่สมาร์ทฟาร์ม มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีศักดิ์นิยมบัณฑิต คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ และรองศาสตราจารย์ดร.ธนิตเฉลิมยานนท์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สุภสินมณีรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติงานแทนผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ สำหรับโครงการนี้ค่ะ คณะทรัพยากรธรรมชาติได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่การเกษตรของไทย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการทำเกษตรแบบดั้งเดิม พึ่งพาธรรมชาติ และใช้แรงงานคนเป็นหลัก จนกลายเป็นปัญหาของการทำการเกษตรในปัจจุบัน เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในระบบด้วย คณะจึงได้ร่วมกับสถาบันวิจัยดิจิทัล คณะวิทยาศาสตร์ ศึกษารูปแบบกระบวนการผลิตโดยเฉพาะในเรื่องของ Smart Device ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัฐบาลค่ะ ที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปรับรูปแบบการเกษตรจากดั้งเดิมไปสู่การทำการเกษตรรูปแบบใหม่ โดยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำการเกษตรให้ง่ายดายมากขึ้น แล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการลดต้นทุนและพัฒนากระบวนการผลิตทางการเกษตรนั่นเองนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณรัตน์ สันติอมรรัตน์ สาขาภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้ค่ะ ก็กล่าวว่าการศึกษาในครั้งนี้เป็นการประยุกต์นวัตกรรม ด้านเทคโนโลยีมาปรับใช้ในกระบวนการเกษตร ตั้งแต่การบันทึกข้อมูลทำให้สามารถมีระบบอัตโนมัติ ลดต้นทุนการผลิตและสุดท้ายมีข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลสำหรับการศึกษา และสามารถขยายผลความรู้ต่อไปในอนาคตได้ และในอนาคตยังมีการนำความรู้รูปแบบเดียวกันนี้ ไปขยายสู่การทำการเกษตรในพืชแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นๆได้ต่อไปด้วยค่ะ มีเสียงของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณรัตน์ สันติอมรรัตน์ให้ฟังค่ะ
ของคนที่ทำเทคโนโลยีเองเนี่ยเราทำเครื่องไม้เครื่องมือนะคะเพื่อช่วยให้มันมีการเก็บข้อมูลทางสถิติหรือว่าทางวิทยาศาสตร์นะคะที่แม่นยำขึ้นแล้วก็รวมถึงการทำให้ระบบเนี่ยมันสามารถควบคุมเนี่ยได้แม่นยำขึ้นกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญจริงๆหรือมูลค่าของระบบอะค่ะอยู่ที่เกษตรกรหรือผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆอย่างตัวอย่างเมลอนเนี่ยค่ะทางพี่ปฐมพงศ์คณะทรัพย์เองเนี่ยได้ทำการศึกษาแล้วก็ทดลองเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานแต่ถามว่าถ้าเกษตรกรคนไทยเนี่ยอยากปลูกเมลอนบ้างให้ได้คุณภาพเหมือนพี่ปฐมพงศ์อย่างเงี้ยค่ะมันจะทำยังไงนั่นคือโจทย์ที่เราต้องคิดว่าเราจะต้องถ่ายทอดความรู้จากพี่ปฐมพงศ์เนี่ย ให้มาอยู่ในระบบนะคะที่ให้เกษตรกรสามารถนำออกไปใช้แล้วก็เอาไปให้เขาเนี่ยสร้างมูลค่าของการทำเกษตรที่มันมีคุณภาพแล้วเขาก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นความยากของการปลูกเมลอนเนี่ยเนื่องจากว่าเมลอนมันไม่ได้เป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้ถ้าเรารู้กันอยู่ก็คือ มันค่อนข้างจะยากลำบากเพราะสภาพแวดล้อมเนี่ยต้องควบคุมแต่ด้วยเทคโนโลยีและองค์ความรู้ของนักวิชาการเกษตรและก็เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถช่วยทำให้ขอบเขตพวกนี้ค่ะมันละลายหายไปนั่นหมายความว่าพืชผักเมืองเหนือก็สามารถปลูกภาคใต้ได้ step ถัดไปที่ ท่านคณบดีคณะทรัพย์ได้ให้นโยบายไว้ก็คือว่าการทำพวกอย่างนี้ค่ะมันทำให้เกษตรกรของบ้านเรามีรายได้เพราะฉะนั้นเราอยากจะเอาความรู้ไปถ่ายทอดให้เกษตรกรสวนยางคือเขาไม่จำเป็นต้องไปรอราคาสวนยางน้ำยางที่มันขึ้นลงตามที่เราควบคุมไม่ได้แต่ถ้าเขาแบ่งพื้นที่บางส่วนเพียงแค่ 2-3 ไร่เอามาทำพวกระบบอย่างเงี้ยค่ะความแม่นยำผักสลัดผักที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเขามีรายได้ทุกวันมีรายได้ทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นน้ำยางจะขึ้นจะลงมันไม่มีผลละนี่คือเราจะมอบความรู้ไปให้เขาเพื่อให้เขาสร้างความร่ำรวยกับครอบครัวเขาของเกษตรกรสวนยางนั่นคือความฝันที่เราจะหมูผัดกันไป